มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม แอดมินจะชวนทุกท่านไปชมบรรยากาศฟาร์มออร์แกนิกที่บรรยากาศดีมากของนักแสดงรุ่นใหญ่แหม่มคัทลียา ที่แอดมินเชื่อว่าหลายคนต้องอยากไปเยือนฟาร์มแห่งนี้แน่นอน สำหรับแหม่มคัทลียา นอกจากจะเป็นนักแสดงมากฝีมือแล้ว เธอยังมีครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมาก เป็นคุณแม่ของลูกๆทั้ง 3 คน ที่ตอนนี้โตเป็นหนุ่มสาวกันหมดแล้ว ลูกชายคนโตคือน้องแม็กในวัย 18 ปี กำลังศึกษาอยู่ต่างประเทศ คนที่ 2 คือน้องคิน วัย 15 ปี และคนสุดท้ายลูกสาวคนเล็ก น้องเนสซี่ อายุ 12 ปี เรียกว่าหน้าตาดีกันทั้งบ้านเลย ครอบครัวของแหม่มคัทลียา ยังมีฟาร์มออร์แกนิกท่ามกลางธรรมชาติ สุดกว้างขวาง อยู่ที่ตำบลแม่กรณ์อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย บนพื้นที่ 30 ไร่ พร้อมคาเฟ่วิวแม่น้ำ โดยมีชื่อว่าซิรินฟาร์ม จุดเริ่มต้นของฟาร์มแห่งนี้คือ เธออยากให้ทุกคนในครอบครัวได้ทานอาหารที่มีคุณภาพและดีต่อสุขภาพ ต่อมาได้เปิดคาเฟ่วิวแม่น้ำบรรยากาศดี โดยแหม่มคัทลียากับสามี คุณบีบีสงกรานต์ได้ลงทุนซื้อที่ดินแห่งนี้เอาไว้ทำการเกษตร ใช้พื้นที่ทั้งหมดปลูกข้าว เลี้ยงไก่เนื้อ ไก่ไข่ เลี้ยงวัว หมูคุโรบุตะ หมูขาวนำเนื้อสัตว์ที่มีอยู่ในฟาร์มไปแปรรูปเป็นอาหาร เรียกว่าเป็นฟาร์มออร์แกนิกที่มีผลิตภัณฑ์แปรรูปมากมายแอดมินเชื่อว่าหลายคนก็คงใฝ่ฝันอยากจะกลับไปสู่ธรรมชาติ ใช้ธรรมชาติบำบัดร่างกายและจิตใจ นี่ก็ถือว่าเป็นฟาร์มในฝันของเธอเลยก็ว่าได้แหม่มคัทลียาเราจุดเริ่มต้นของการทำฟาร์มว่าอยากให้ทุกคนในครอบครัวได้กินอาหารออร์แกนิกเพื่อสุขภาพ เพราะไม่มียา ปราศจากยาปฏิชีวนะ ปราศจากฮอร์โมนกระตุ้นการเจริญเติบโต และปุ๋ยเคมี มุ่งทำการเกษตรที่มีมาตรฐาน จริยธรรม ความยั่งยืน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ภายในฟาร์มมีทั้งนาปลูกข้าว แปลงปลูกผักออร์แกนิก เลี้ยงสัตว์ ทรัพยากรต่างๆ สามารถนำกลับมาหมุนเวียนใช้ซ้ำได้ ไม่ว่าจะเป็นการนำพืชผักอย่างข้าวโพดมาทำเป็นอาหารสัตว์ นำมูลสัตว์มาทำปุ๋ยปลูกพืช เพื่อลดขยะหรือของเสีย ไม่ให้ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ มีคาเฟ่วิวริมลำธารให้ความอบอุ่น ท่ามกลางธรรมชาติ มีโซนสำหรับนั่งพักผ่อน สามารถเดินไปชมสวนได้ด้วยเธอได้โพสต์คลิปฟาร์มแห่งนี้ลงบนอินสตาแกรมมีข้อความว่าซิรินฟาร์ม ชื่อนี้มีแต่ความห่วงใย เรามุ่งมั่น ผลิตสินค้าอินทรีย์คุณภาพสูง ตั้งแต่วิธีการเลี้ยงระบบเปิด ไม่ใช้ยาปฏิชีวนะ ไม่ใช้ฮอร์โมน ทุกอย่างเติบโตตามธรรมชาติที่สมบูรณ์แบบ จนทำให้เราได้รับการรับรองเนื้อหมูมาตรฐานออร์แกนิก แห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย นอกจากนั้นยังมีไข่ไก่และผักที่ได้รับมาตรฐานออร์แกนิกอีกด้วยซิรินฟาร์มตั้งใจเป็นทางเลือกใหม่ให้กับผู้บริโภคที่รักสุขภาพที่สำคัญอาหารทั้งหมดนี้ที่ออกจากซิรินฟาร์มผู้บริโภคมั่นใจได้ว่าปลอดสาร 100% เพราะเราเห็นลูกค้าเหมือนคนในครอบครัว #ซิรินฟาร์ม #Organic Thailand การหันมาทำธุรกิจทำฟาร์มแบบนี้เมื่อก่อนเธอไม่เคยจะคิดเพราะแค่งานแม่บ้านที่ต้องคอยดูแลลูกๆทั้ง3คนและงานการแสดงรวมถึงช่วยดูแลธุรกิจรีสอร์ทของสามีนั้นชีวิตแต่ละวันก็ยุ่งมากพออยู่แล้วสามีของเธอชอบลงทุนกับที่ดินอีกทั้งยังชื่นชอบธรรมชาติชอบการเกษตรซื้อเก็บไว้30ไร่ก่อนหน้านั้นเป็นเพียงสถานที่พักผ่อนของครอบครัวปลูกพืชผักผลไม้เช่นชมพู่ส้มอะโวคาโดมะยงชิดที่ลูกๆชื่นชอบเป็นที่เลี้ยงสัตว์เช่นไก่เป็ดรวมไปถึงวัวซึ่งอย่างหลังนี้ได้มาเพราะความสงสารจึงไถ่ชีวิตมาแล้วนำมาเลี้ยงไว้จนต่อมาเมื่อรู้สึกว่าต้องหาอาหารดีๆไว้ให้ลูกๆทานสิรินฟาร์มจึงค่อยๆก่อรูปสารร่างเพิ่มประเภทของสัตว์เลี้ยงจนมีทั้งไก่เนื้อไก่ไข่หมูหมูคุโรบุตะทำให้ปัจจุบันมีผลผลิตทั้งข้าวสารไก่ไข่เนื้อหมูมีอาหารแปรรูปจากวัตถุดิบเหล่านี้ได้แก่ลูกชิ้นหมูหมูยอไส้กรอกหมูคุโรบุตะไส้กรอกอีสานหมูคุโรบุตะไส้อั่วหมูคุโรบุตะกุนเชียงหมูคุโรบุตะแฮมหมูคุโรบุตะเบคอนหมูคุโรบุตะรมควันซึ่งทุกอย่างนั้นปลอดจากสารเคมี 100% โดยเธอเผยว่าโชคดีที่เรามาถูกทางช่วงนี้เป็นช่วงที่คนสนใจดูแลสุขภาพมากขึ้นรักสุขภาพมากขึ้นดังนั้นสิ่งที่เราทำจากพื้นฐานของการทำเพื่อลูกเลยไปได้ดีตั้งแต่คลอดลูกคือน้องเนสซี่หลายคนก็เตือนว่าอย่าให้ลูกกินไก่เขาบอกว่าพวกไก่พวกไข่ลือกันว่าบางทีอาจฉีดฮอร์โมนฉีดสารเร่งฉีดแอนตี้ไบโอติกมากมายซึ่งอันตรายแต่ทำยังไงจะไม่ให้กินไก่เลยเราเองก็ห่วงเพราะมันควรจะเป็นไปตามธรรมชาติร่างกายไหมแต่ตอนแรกเราก็เป็นแม่มือใหม่ลูกชายคนหนึ่งสองคนแต่พอมีลูกสาวถึงได้ยินเรื่องอย่าให้ลูกกินไก่เลยไปศึกษาแล้วอ้าวที่ผ่านมาลูกชายฉันกินไปแล้วตั้งนานแล้วทำไงนี่ได้หารือกันไปมากับสามีในที่สุดสิรินฟาร์มก็เริ่มเลี้ยงสัตว์มากขึ้นทั้งไก่เนื้อไก่ไข่พอได้ผลผลิตก็ทานกันเองในบ้านแจกญาติมิตรคนใกล้ชิดผลิตภัณฑ์ของฟาร์มมีขายอยู่หลายที่ทั้งเซ็นทรัลฟู้ดฮอลล์สาขาชิดลมเซ็นทรัลเฟสติวัลภูเก็ตท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตสาขาลาดพร้าวปิ่นเกล้าพระรามเก้าแจ้งวัฒนะรังสิตสีลมคอมเพล็กซ์พารากอน MRT ลาดพร้าวเดอะมอลล์บางแคและอีกมากมายเรียกว่าเป็นฟาร์มออร์แกนิกที่สร้างขึ้นมาเพื่อครอบครัวตอนนี้กลายเป็นธุรกิจมีคาเฟ่มีผลิตภัณฑ์ของตัวเองท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ในครั้งต่อไปแอดมินจะชวนไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้างท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ